อืมโอ้โฮน่ากินอ่ะ ทุกคนดูดิ ดูดิให้ฉ่ำมาก ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านค่ะ นี่ อืม อืม นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปาดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อืม นี่ อืม ปังกระแดะเป็นขนมปังปิ้งนะคะ เป็นแนวเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน มีรสไก่แล้วก็รสไส้กรอกนะคะ อันนี้คือใส่ไก่ค่ะ อันนี้ใส่ไส้กรอกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซอสค่ะ น้ำซอสมีสองสูตรนะคะ อันนี้เป็นสูตรอะไรคะ
อันนี้เป็นสับปะรดครับ
สับปะรดนะคะ อืมโอ้โฮน่ากินอ่ะ ทุกคนดูดิ ดูดิให้ฉ่ำมาก
เลยนะพี่ยี่สิบเก้าบาทเลยนะจ๊ะ ยี่สิบเก้าบาทกันเลยนะจ๊ะพี่ไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค ตามมาเลยนะคะ ถนนคนเดินค่ะ ปังกระแดะนะคะ เริ่มแรกเขาก็หยิบขนมปังมานะ แล้วก็ใส่เป็น อ่ามะเขือ เออไม่ใช่กะหล่ำปีม่วง แล้วก็เป็นกะหล่ำปีสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกค่ะ
ไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลยนะจ๊ะ
ซอสค่ะ มีซอสอะไรคะ
อันนี้เป็นซอสสับปะรดครับ
ซอสสับปะรดอืม
ชิมก่อนได้
น่ากินมากนะคะ ว้าว เขามีโลโก้อะไรเรียบร้อยเลยนะคะ ที่ถนนคนเดินค่ะ กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายเอ่อประมาณมาตั้งร้านประมาณสี่โมงอะครับ ก็เลิกประมาณสามทุ่มอะครับ
อืมสี่โมงถึงสามทุ่ม ร้านนี้เขามีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ
ครับ